ไอ้เหี้ยเอ้ย
Anyone else?
อ้าว โอ้โห
Match found.
ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านเติมเกม Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ด้วยระบบ Official นะครับ มีแอดมินบริการดูแล 24 ชั่วโมง และตอนนี้เกมที่รักหรือเกมที่เรารักนั้นก็ได้พร้อมให้บริการแล้ว ใครอยากจะเติมเป็นล้านเลยเหรอพี่ก็จัดไปเลยเลยครับพี่ชาย เราจะเติมกันเป็นล้านไปด้วยกัน โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ ไปลองเติมกันเลยสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ @richmanshop นะฮะ มีแอดข้างหน้านะครับ และตอนนี้เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ด้วยนะครับ จะเติมเกมก็ได้หรือซื้อบัตรเติมเกมก็ดีนะครับ สามารถซื้อบัตรในเว็บบัตรเลเซอร์โกเพื่อไปเติมเองได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook ของ Richmanshop เลยนะครับ
Cutting through.
โอ้ยสะบัดไม่โดน
Spike down A.
ไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครอะ
เออเลน่า
เดน่าเข้าไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่
มันเข้าไปแล้วนะ
ไม่มี
แล้วใครเปิดประตู
Don't get up.
นี่ไง
Lights out.
เออ
ให้ตัวหนึ่ง
จ้ะ
Cutting through.
Spike planted. One enemy remaining.
เฮ้ ย
ก็มันจะฟันเธออยู่แล้ว
แม่ง
Ready. Portal.
Spike down, attacker spawn.
Ah. Kill set.
Planted.
Ah. Time to jump.
โอ้สัตว์
Win.
ดีเฟ